สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะเซลล์ตี๋รถบรรทุกปากช่องนะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาทำคลิปนะฮะตอบคำถามนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สอบถามเข้ามานะครับสำหรับรถรุ่นนี้เองที่อยู่ด้านหลังของตีนะครับ อ่ะคันนี้ก็จะเป็นรถที่ตีกำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้านั่นเองนะครับแต่ก็เดี๋ยวขอเอาคันนี้เป็นต้นแบบนะครับ เล่าให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องของอุปกรณ์จุดหนึ่งนะครับที่อยู่ในรถคันนี้นะครับให้กับลูกค้าเลยนะครับแล้วก็เป็นการ นำเสนอนะครับให้กับลูกค้าใน ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวหนึ่งของรถรุ่นนี้นะครับเป็นระบบรองรับน้ำหนักภายในรถรุ่นนี้นั่นเองรองรับน้ำหนักหัวเก๋งภายในรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นตรงจุดไหนนะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็พามาชมนะครับตัวรถก่อนเดี๋ยวตัวรถเดี๋ยวเราจะมีการ อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็ตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับสำหรับตัว ตัวที่ตีจะพูดถึงในตัวนี้ก็คือตัว เขาเรียกอะไรนะ ตัวคันโยกสำหรับใช้ยกหัวกับรถรุ่นนี้นะครับเพราะว่า มีลูกค้านะครับถามเข้ามานะครับว่าหัวรถใหญ่ๆขนาดนี้เราจะสามารถยกได้ด้วยตัวเองได้ด้วยเหรอนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาเล่าให้ฟังสำหรับรถรุ่นนี้เลยนะครับตั้งแต่ที่เป็นตัวสามสิบหกขึ้นไปนะครับในตัวยูโรสามนะครับเราจะเป็นตัว ยกหัวเก๋งแบบอัตโนมัตินะครับมีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดให้นะครับมีคันโยกล็อกกันเวลา ก่อนที่จะตัดทำการทำงานของสวิตช์ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบรองรับหัวเก๋งของรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบคอยสปริงนะครับเป็นโช้คนะครับทั้งสี่ต้นให้เลยนะครับต้นต้นที่หนึ่งต้นที่สองอยู่ด้านหน้านะครับอยู่ให้หมดทั้งสี่จุดเลยนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในการซับของแรงกระแทกนะครับเวลารถมีการเคลื่อนที่ตกหลุมนะครับช่วยให้ผู้ขับขี่นะครับมีการขับขี่ที่นิ่มนวลขึ้นนะครับรถน่าขับมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่โช้คตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวโช้ครถนะนะครับตัวสปริงจะอยู่ตัวด้านในของตัวรถพอดีรถคันนี้เราอ่ายังไม่ได้อ่านะฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับจะเป็นโช้คนะครับ เป็นสปริงให้ทั้งสี่จุดเลยนะครับเป็นโช้คอัพให้เลยนะครับ อ่า นะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวพาให้ดู ตรงนี้มองไม่เห็นนะอ่านี่ไงนี่ไงนี่ฮะมองเห็นไหมฮะ อ่าจะเป็นสปริงนะครับ ให้ทั้งสี่จุดเลยนะครับซับแรงกระแทกนะครับ อ่าเห็นไหมฮะซับแรงกระแทกให้กับรถนะครับให้มีการขับขี่ที่นิ่มนวลขึ้นนะครับนะครับช่วยในการขับขี่ได้อย่างยาวนานขึ้นนะครับสะดวกสบายมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวปรับ ปุ่มปรับเปิดนะครับปรับล็อกนะครับอัตโนมัตินะครับเวลาเราจะยกหัวเก๋งขึ้นมานะครับ ง่ายต่อการ service นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสิ่งที่เซลล์ตี๋มาตอบคำถามให้กับลูกค้าว่าสามหกศูนย์ของเรานะครับเป็นการยกหัวเก๋งแบบไหนนะครับแล้วก็ระบบรองรับหัวเก๋งทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับก็ วันนี้คลิปนี้มาตอบให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่มีข้อสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามนั่นเองนะครับอย่าลืมนะฮะเราเป็นตัวปรับ ยกหัวแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีโช้คนะครับ เอาไว้ซับแรงกระแทกให้ทั้งสี่จุดเลยนะครับสำหรับหัวเก๋งของเรานะครับอ่านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเซลล์ตี๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ